พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณแบลนดาบลุก เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระหัตถ์อันอ่อนโยน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงหก และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบสาม เพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ยึดมือขวาของเจ้าไว้คือเราเองพูดกับเจ้าว่า อย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า คุณแบลนดาบลุกเป็นพยานว่า
เมื่อดิฉันป่วยเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ดิฉันจะมีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง วิธีเดียวที่จะช่วยให้ความเจ็บปวดทุเลาเบาบางลง คือการนอนราบโดยการคว่ำหน้าลง อธิษฐานขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า เมื่อความเจ็บปวดรุนแรงถาโถมเข้ามา ดิฉันจะกำหมัดแน่น และจินตนาการว่าพระหัตถ์ของพระเยซูกำลังวางลงบนตัวดิฉัน ไม่นานนัก ดิฉันก็หลับไป และเมื่อคืนนั้นความเจ็บปวดก็จะหายไป พระคัมภีร์มีหลายตอนด้วยกันที่กล่าวถึงอำนาจอธิปไตย ซึ่งอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้า ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อที่ เก้าถึงสิบ ดาวิดสรรเสริญการทรงสถิตของพระเจ้าว่า ถ้าข้าพระองค์จะติดปีกแสงอรุณ และอาศัยอยู่ที่ส่วนของทะเลไกลโพ้น แม้ถึงที่นั่น พระหัตถ์ของพระองค์จะนำข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะยึดข้าพระองค์ไว้ พระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบ ชนชาติอิสราเอลรู้สึกมั่นใจ เมื่อข้าพเจ้าตรัสว่า อย่ากลัวและทรงสัญญาว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า ในพระคัมภีร์กิจการบทที่สอง ข้อที่ ยี่สิบห้า เปโตรระลึกถึงสิ่งที่ดาวิดกล่าวว่า พระเจ้าสถิตกับเขาเสมอ ข้าพเจ้าได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะว่าพระองค์ประทับที่มือขวาของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าจะมิได้หวั่นไหว เราสามารถเข้าใจความจริงที่ว่าพระเจ้าไม่เคยปล่อยมือจากเรา เราอยู่ในพระหัตถ์อันทรงพลังและเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้าเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะไม่ยอมปล่อยมือจากพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่เป็นทุกข์จากการเจ็บปวดทางร่างกาย ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ไว้ด้วยพระหัตถ์ขวาอันชอบธรรมของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่จะคุกคามหรือทำอันตรายต่อชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายได้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ